นะครับผมสมบูรณ์ปากไฟมยุรี ดาวกระจายบไดีทิมบไดีป่าบไดีละบไดีว่างนะครับยกเอาคุณครูบาไว้ซะก่อนเนาะนะครับยกที่แรกแห่ที่หมานว่าหนึ่งหันนะครับผมเมนเซ็กซ่าเบิงพีเบิงน้องนะครับผมเซ็กซ่าเบิงว่า พี่น้องเฮายังเตรียมพร้อมเอวไว้ได้ซ้ำใดนะครับเบิงส่งแล้วก็ยังเอวดีคือเกาน้องข้องน้อยซิตี้ของเรานะครับขอบคุณสารทีมงานคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพนะครับเด้อนะครับมื่อนี้แต่ให้ความมาความแพงกับสมบูรณ์ปากไฟและกับคุณมยุรี ดาวกระจาย อันพ่อเจ้าภาพขออนุญาตบ้างพ่อมาไล่ไปเจ้าบาทสะก่อน เพราะว่ามันเป็นวันที่31แล้วพ้นจะเข้าใจผิดว่ามาหาเสียง <laughs> บัจจิบาทั้งหาเสียงทั้งลองหาเสียงบัจจิบาอีกละคอยบัจจิถึงป้าเฝ้าบัจจิยากอยู่ละ เอาเบากันน้องหัวกันมวนครับพี่น้องเบากันไปแน่แง่กันไปน้ำปากกบปากเขียดปากว่าละเอียดกันเป็นปากมะล่ำพี่น้องปากได้เงินในค่ำกันเป็นปากมะล่ำคือเก่าเนาะคุณแม่เนาะเอาคอยเบิ้งคอยแย่งลูกแย่งเต่ายกได้แหลกแห่ที่มันเห็ดตามหยีดจีดตามข้องสะก่อนเนาะ วันนี้ขอบคุณสำหรับทีมงานถ่ายทำของเราด้วยนะครับผม เซิงทีวีและก็อีกช่องนึงเป็นช่องไหนก็เท่า เต็มดวงชาแนลบ่ ขอบคุณมากมายนะครับขอบคุณตากล้องสุดหล่อสุดสวยด้วยนะครับขอบคุณสลับกาแฟเซิงคอฟฟี่นะครับผมก้อนสิขึ้นห้านกินไปละสองซองแต่ว่าส้มแก้วเดี๋ยวนี่ละม่วนใช้กันเมื่อกันละ กินแล้วแข็ง แรงไม่มี โรคภัยเบียดเบียน คอยว่าพิษบักซึ่งหมายกินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียน จังไหนแม่ลูกไส้เว้าเล่นเชื่อดอก บ้องกับบ้องไปตะหักดอกแควนั่นนะ <laughs> แล้ว โอ้ยบไดิสิยิ้มจุหัวกับปิดตะปากเจ้าเลยอีแม่ก่อยโอ้ยอย่าให้บาปได้แม่เด้อ โอละนอ นอ แม่แล้วสิว่า อันยากแต่ว่าเห็นแต่ของมาแต่เจ้าของแขวหลายแกที่มาคนอื่นแขวหน่อยใช่ไหม อ้างแต่ว่าเจ้าของแขวหลายเนาะแม่เนาะ เอาละฮะนี่แล้วจังมากุกุสันโทว่าโกนางคามอโนกาสโปโคตโม สีสี สีอาริยเมตโยแล้วจังมาคุณนี่คุณมีดอนมันดามคุณครูบาอาจารย์ทั้งโกศินคุณทามจงมาปกมาบัง จงมากัง มา เหลื่อมหมอลำ ใบ โอ ละนอม ฮานวนเอ เอาละฮะนี่ข้าจากย่อมือนอมถนอมก่อนกวยกาวลามาสู้จองนาวสู้หาโพสีลำชาลาจูเดอขอให้ได้ถูกกรรมได้ถูกกรรมไปน้ำลำเลียนเหลียวเปียวปานลมเลือนไหลจะข้าขังยามกาบังเห็นปอนเห็นปอนซ้อนดีคนมาคุณนันเด้อคุณนันเด้อคุณในสวนเจ้าลาให้มาคุมเหลื่อมบังขอลาให้ได้แม่นถูกสันไปปันแนวใดคุณมาแต่ทั้งสามญาสุแลปกป้องสมองของข้าพเจ้าดีสีแจงนะยามเด้อพอยามเด้อเมยามผู้ข้าแสดงให้ปีนคือเอาของนอกปะร้องไว้อย่าเลยนี่ คำไปนี่คำไปนี่ไปคุณแห่งอาโปคุณมโยเตโชบลมไปนำเชิญในมนต์มากำพยาคมกสิใส ยามนั้นเด้อยามนั้นเด้อยามเสียใครขับแก่เสียงจนดังฝนกับตันเดียวกระทั่งองค์เอกตนประดัดซองธรรมขัน ธรรมขันอรหันสัมมาโปรดประทานม่านเตาให้ปัญญาเข้าไปในวงเนียนอังสารลาจุเดอพุทธธรรมสงฆ์แม่นลามุนันให้มาปองอยู่นำได้ทุกกรรมได้ทุกกรรมไปทุกซ้ำคำจากคุณมิดามันดาผู้เพียรถนอมเลี้ยงมาเฮียงมาคุมไม่มาคุมจันเนคุณนันเดอคุณนันเดอคุณพ่อแม่ลาพี่น้องให้มาปองยานนี้คุณนี่ภาษีแม่นไตรแก้วแนวดีสี่ซองมาสลองเลี่ยมกลุ่มประคมไม่โอโสทางยานันเดอยานนันเดอยาใดมีปองข้าง ปองข้างข้าปองให้มันเป็นมาส่งหมอเข็นเป่าเดียเดินเจ้าเสียพาเจ้าเขาเสียเดินดงชมป่าพาเจ้าเขาเสียเดินดงชมป่าหมอแขนเอ้ยแขนเอ้ยข้าเจ้ายาซาใส่พันใหญ่อย่างเดิมบ้านก็ได้เยินมาเดินอย่างสองคน บ้านเลี้ยวยังก็เดินอย่างสองคนนี่ตะนนเปลี่ยนภาคกระบอนตั้งผู้เดินใหญ่ ไปกับอายใส่หมอแค้นเดินยางไปกับอายใส่หมอแค้นเดินยางสีผ้าส้มดอกตัง ดอกตังอยู่ในดาวดานโน เอาละฮานี่จังมาปังเจ้าคนบ่สตาเมื่อได้เพิ่นไปหามาซอยงานเจ้าภาพวันลานี้ผมสมบูรณ์ขอกราบละโมเพิ่นทำบุญผู้ลาเพิ่นมีสกุลไปสมตาสมหน้าสมกับคำคนบาใจกวงใจขวงละประคนทางปวงกับบ้าฟังเนียนอังพานันเลวพานันเลวภาคกันหูกันลังละมากินมันทันฟังความเมาฟังความเมาเพิ่นละกะบานบ่ลำมันหวดเพิ่นบ่เขียวบ่ขอดมาคำมาวินพอมาลำมาหินมารำเข้ารำข่าวพวกหมอลำก็ดีใจยาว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 ว่าเจ้าภาพเดียนหลายบ่ละว่ายิ่งเลื่อนใช่ก็ดีหมดทั้งสิ้นเช่นของกินเพิ่นการมันในกระปูผาสินตอนและการรับตอนก็ดีแท้ส่วนนั้นบ้านอื่นนั้นบ้านอื่นนั้นบ่เคยผ่านมาหลายพอเด้อพอพอเด้อเมียพอมาลำมาถึงกระดาน้ำทางปนตามมาใหญ่และหน่อยเสียงแซวปล่อยน้ำบ้านจังสันบ้านจังสันบ่ได้พันการศึกษาโรงเรียนบ่ได้ข่าวพระครูเจ้าบ่ได้สอนหมอลำมาหนหนหมอลำมาหนหนเขากะบ่ทำกินน้ำลำบ่ทันลงคอสองซอมาอื่นบอกบ้าลำลำเถินลำลำเถินฮิตอีหยังอยู่นี่เอามาลำทำเมเสียแพงใบเหตุยังมีลาแต่หายปังปังมาสมมาทำบุญบ้านของเฮาดินลายกะบ่เพียงกะเดียวนั้นบ่ไม่โผล่ย่อยองดีจริงจังมาไปบ้านนาเสียเบาย่อยองมาดีเหตุจังสี่จะสมเพิ่นทำบุญเดิมยามพอบาทประมาณรุ่นข้าบ่เอาปานนี้มาลำขึ้นเวทีละก็มีมาพร้อมหมู่ของกินครบกูมาแก่ผู้บริพร้อมกันตอนลาบลองจังน้ำอาทิตย์ถูกต้องจะสมเพิ่นทำบุญมีศาสตร์หมอนามาปูครบขันจนเกียงกระเสียงคนนั้นฟังกันมาเมียนนายบ้านของเฮาบ้านน้องของได้มีการศึกษาผูงก็ตั้งก็เรียบร้อยพวกคำเกินบาบายังพวกสัตว์ทากะสิตังพวกสัตว์ทากะสิตังเอายาเต็มปิงเสียงกันไปในในไรกันในหมดทาเอาให้คนตาข้างบ่ลืมนอนหนังเจ้าให้ลืมเขาเลียนนาสตาเจ้าเพิ่นดีเฮ็ดเอียนอีเฮ็ดเอียนอีเด้อจะได้เฮ็ดเล่นในสมเงินสมค่าสาตาได้นากะย่อยองมาดี เฮาดังๆในใหญ่น้องบ่ได้ยิน ฮะ อีหยังก็ยาย บ่ได้ยินเว้ย กันยังมาบ่ได้ยินห้องดังๆได้เว้ย แม่นบานเดี๋ยวนี้แม่นบานเดี๋ยวนี้มาฟังเดินเกี่ยวได้เดินเกี่ยวใหม่ฟังเดินเกี่ยวได้เดินเกี่ยวใหม่พอบ้าได้เร็วนอบ่ใหม่รวมมวมไปเกี่ยวไก่ไก่เกี่ยวไก่ไก่เสียได้บ่ไม่ยานตาปิ่นกำเบียนสักเซนลงมอย ลงมอยปิ่นสติสะบอยลมบารงลิงลงลิงปิ่นนั่นเดปิ่นนั่นเดลาสปีสะเปลาเมื่อบาทาสิหวยตัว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 นี่ไว้อูนนปีลาพอเสไปตามผู้แข็งแค่แกนหัวผัวบ้านบางกลางบึงใบโบกผัวบ้านบางกลางบึงใบโบกลมนั้นเอลมนั้นเอลมพัดมาเปลี่ยนสะเหลียงกันเสินใบ งามไหลเดงามไหลเดงามประเทศปะทอนไทยใบอินตอนลงมานี่จากคนงามบานำสีสวยโกพระจันทร์โทเธอป่าดวงดันลาบปันของอุ่นบาทนั้นเดบาทนั้นเดบาสนาสมบูรณ์พอยิ้มหน่อยหน่อยก็ร้องรู้เมนูยิ้มยอกสู่ยิ้มยอกสู่ในทำท่าเพิ่นเพิ่นบาทานังเพิ่นมาไปใจพร้อมมอยยิ้มอันนี้เถิดแม่หนูน้อยยิ้มอันนี้เถิดแม่หนูน้อยยิ้มอันนี้แม่ยิ้มนิดยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มแม่ยิ้ม เฮ้ยแม่น้อยจนบ้ากล้ายิ้ม ยิ้มอันนี้เถิดแม่หนูน้อยเนี่ยเจ้าแบบผ้าขาวไปทั่วทีบทั่วแดน หนูหน่อยเจ้าไหนแม่ข่อยต้น ยิ้มอันนี้เถิดแม่หนู ยิ้มหน่อยเวลาจะลำยิ้มหน่อยเวลาจะลำบุญตานีมหาเสน่ห์บุญตานีมหาเสน่ห์หอมดอกสะเลเทนิสะเลลอยลมว่าชมนางยิ้มพันจิมาข้าวดีชมนางยิ้มพันจิมาข้าวดีมาผู้ดีโปรดแต่พระแลเลวให้สะอ่อนหอมดอกซ้อนละกีละมาลิมบันดอกซ้อนละกีละมาลิมบัน ตัวฉันเอกสันลำพึงตัวฉันเอกสันลำพึงสองไหลของคุณนั่นก็ตึงสองตุ่มของคุณนี่ก็ตึงทำให้ฉันคะนึงถึงคู่ชิมบามใบหน้าของคุณก็เราสวยใบหน้าของลีก็เราสวยผมเป็นมวยเก็บเก้านามลีมชวนช้อนไอ้มันดอกจำปีชวนช้อนไอ้มันดอกจำปีโอ้ขออมสักทีขอรู้สักทีแล้วขอจับสักทีจะได้ไหมเกมคุณบุญใจหน่อยบ่บังคอยสิได้ห่วมบุญใจหน่อยบ่บังคอยสิได้ห่วมบุญบ่ขาดลัดลมบ่เพียงพอเตียนตาเกวดอกฟ้าใครจะได้มาดมดอกฟ้าใครจะได้มาดมตัวฉันนี่ไม่มันจะได้ชมตัวฉันนี่ไม่มันจะได้ชมเพียงจะได้เฮ็ดมันดมก่อนจะเอื้อมไม่ถึงสวยได้สวยจริงก็ยืนนิ่งยืนพอไรนอจะมาเหมือนหิวโก่งบัวไก่กับปงเดือนหิวโก่งบัวไก่กับปงเดือนหันไก่ไม่เหมือนละชมเจ้าก็ไม่คือเมืองพลหรือบ่ละผือบ้านไผ่เมืองพลหรือบ่ละผือบ้านไผ่หาใสกับบ่พอบ่คือเจ้าผู้สวย เอาหมอแค่สีเต้นต้นยันเจ้าหาหมอผมหมอมั่งกันนะหมอบัดเนี่ย ถ้าจะข้าวเด้อทีมงานสาวบริสุทธิ์นี่เด้อทีมงานสาวเสียขาว เดี๋ยวสิพาเตยถ่าจะข้าวนึง ยิกไปสักก้อนเย่ยิกไปสักก้อนยิกเขาจะของไปสักก้อน จ้าหละเนาะย่าพันอดว่าได้เนาะ แต่หนาก็ยังจกถงเนาะแม่เนาะ โอ้เดี๋ยวไปพอเพิ่มมันจะได้มันยังแย่งลูกสาวกับลูกชายคักแน่แต่พอ คำข้างจิบเบียร์เบาๆนะพ่อเนาะ เอาเด้อละคณีละพร้อมเอาเด้อละคณีละเมียละก็สัมบัตินี้สัมบัตินี้ยังเดินดงสัมบัตินี้ยังเดินดงไปตามพงไผ่นักปานหน่อยดงไม้ไปตามภูเขากันยินกันละกันกายินกันกายินกันกายกันกายมันมีลายมากล้นดงไม่ใหญ่ยาวบาดนั้นเด้อสเปกก็ต้องเป่านั้นเด้อสเปกก็ต้องเป่าต้องเป่าโดกแต่งเอาของมาไปเด้อสายท้องยังในกระเสินก้าวไปนั่นเด้อนะกะสาวนั่งลาสองคนรีบด่วนรีบด่วนรีบด่วนเด้อลุงปานเด้อเอามวนอย่าเป่าอย่ามาเศร้าแบ่งบานมีหมูสาบสอดกาละแกมกิ้งลิงตนการโดนหอมเล่นลายอินเล่นลายอินเล่นลายเล่นลายไตต่อมาสองผู้เดือนละสามโนยำละนาดูกาละแกมกายอากาศใจมีก้อนดอนหน้าปานองเอานั้นเด้อละมารอเรียบโสงนั่นเด้อละมารอเรียบโสงเรียบทรงถิ่นตรงของผู้มันลาอยู่มันขันมันลาอยู่มันขันละแขกคอยเขาคอยจากนี้ไว้อาสู่เสียงมาห้องมอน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 จากนี้มอนอยากสู้อยากสู้ประสองข้างบางทางหินนั้นเด้อละไปโคปานปางนั่นเด้อละไปโคปานปางปานตากระเดินย่างดอยลอยเลี่ยเห็นดอยผู้จดจอดจามานีจำมีหมูลำเดือนดัวโคกตัวดำดอกมีนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อมีนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อมีละบ่หอกแล่นเตียงอาตนเล่นไงหอม เฮ้ยบัญญัติคนฝ่าฝ่าฟังฟังมาแค่จะไหนมาปอแค้นมวนตายมันเถอะ เร็วเริ่มพอแล้วเด้อเมียละตะมงจากนี้เรียกมารงอีบเอาเร็วไปไกลรีบมืดบ่มาควรกลัวมีหมูขวานัวไม่เลี้ยวไปซ้ำสอดมีนันเด้อนันเด้อนันเด้อมีนันเด้อนันเด้อนันเด้อมีละขอดโอ้บ่บ่งอโอตรงเต็งเป็นนันเด้อละมาโดนตนเต็นนันเด้อละมาโดนตนเต็นตนเต็งตรงเต็งพันลืมมีหลายลืมพันคือสอดแต่มาส้มซ้อนอยู่ในดอนเขาเอ่ยเลยไปเรียนตาดฟังเสียงถาดถาดนานถาดนำรำรำตามเนินนำปาดเตินนำปาดเตินเท่าทั่วผาพังฟังเสียงดังบึงวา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 งบืดมือดังก้องตกนั้นเดือละก็ไปในห้องก็เสียงดังจนลั่นโนนันนานันนานันนาโอโอนันนานันนานันนาตรงละก็ไปถึงกากบางเบิ้งปิ่นเบิ้งมันปีละเบิ้งปีละมาอยู่ทางกลางดวนปาเจบาสีแก้มแก้วเดินเข่าปานนากะสีนานวลเขียนส่วนไว้ก่อนพอนั้น นะ อีเมว่ามันจำความล่ำน้ำในเบิดละติแม่นเอายกที่แรกแห่ที่หมานขออนุญาตบัตรข้ามจะหน่อยบอกเท่าเมาเขาเข้าใจกันไว้บอกเป็นเกียรติกับทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาใบจังหน่อยหนึ่งเนาะคุณแม่เนาะมื่อนี้ทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาได้สร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมานะครับจังได้หามหรสพมาสมโพธินะครับได้แก่สมบูรณ์ปากไฟมยุรีดาวกระจายมื่อนี้ทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาได้กำหนดการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณพ่อบำเพ็ญ เศรษฐภักดีและก็นางสาว อวน นางสาวอวนสาเสนาซึ่งเป็นผู้ที่ล้มเสียหายตายเสียจากปรโลกเบื้องนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าดับขันนานั้นไปบ้านนั่นก็คือความไตปนอีเมเพิ่นมาความไตนี้แขนข้อสบาดยังตื่นเมื่อเช้าเห็นหน้าจังบายังความไตนี้แขนข้อสบาดยังแม่นผู้ใดก็ต้องพ่อคือน้ำบารังกันเบ้าไว้เพราะเป็นสังเขปเบ้าไว้เพื่อเป็นเกียรติกับทีมงานคณะเจ้าภาพเฮาไว้สำนีสะกอนบาปบุญคุณโทษไปจะไหนยกหน้ายกในคันพี่น้องอยากฟังเจ้าก็สิมาเว้าให้ฟังใหม่เนาะเอารอบนี้นะครับผมเสียงปรบมือดังๆครับพี่น้องเป็นเกียรติกับทีมงานคณะเจ้าภาพเฮานะครับอีพอหมานเนี่ยเนาะผู้เอาพวงมาไล่มาให้ อีพอหมานบอกว่าล่ำไม่พอฟังน้ำจะน้อยในเด้อลาพนะพ่อ บ่ายคู่ตอนหาทุ่มเครื่องเนี่ยมันเป็นตะล่ำใดบ่พอขึ้นเนี่ยพอ เอาจังสี่นะพอเนาะเอาตามสถานการณ์เดี๋ยวลูกสิแบงหยอไอเทละน้อยเทละน้อยฮะเทพนบ่เจิดเกิบขึ้นแท้ก็สิคอยล่ำไปเทละน้อยนี่แหละนะพ่อเนาะ